สวัสดีค่ะ รทหญิง บัณฑิตา ศรีนวลนัดนะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยประเภทเซเบอร์บุคคลหญิงค่ะ ของพลอยก็เนื่องจากว่าเล่นในนามทีมชาติ ก็ ranking อยู่อันดับสองของประเทศค่ะณตอนนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมนะคะ ตอนปี สองพันสิบเก้า ก็คว้าเหรียญทองประเภททีมเซเบอร์หญิงมาหลังจากนั้นก็มีไปเล่นบุคคลของปีสองปีที่ผ่านมานะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ก็แบบเข้ารอบแปดประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่กองทัพอากาศค่ะ แล้วก็เป็นโค้ชอยู่ที่ชมรมฟันดาบกองทัพอากาศด้วยเช่นเดียวกันค่ะ พลอยพอใช้เวลานานระดับหนึ่งนะ ตอนแรกที่พลอยเข้ามาเล่นฟันดาบเป็นการชักจูงจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ว่าเออเป็นสนามกีฬาอยู่ใกล้บ้าน แล้วพอลองได้มาเล่นได้เจอสังคมฟันดาบ แล้วก็ได้สัมผัสกับ กีฬานี้ก็รู้สึกรักมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าพอรู้สึกว่าเด็กเนี่ยโดนชักจูงมาด้วยสังคมมามาก่อน คือความสนุกความมิตรภาพที่เกิดขึ้นในชมรมหรือว่ามีเพื่อนแล้วก็รู้สึกว่าอยากเอาชนะในการที่เราเห็นว่าตัวเองพัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะสิ่งนี้ทำให้พลอยแบบชอบในการมาซ้อมกีฬา แล้วพอได้ไปลงแข่งณโมเมนต์นั้นแหละ คือรู้สึกว่าสนุกอ่ะฟันดาบมาสนุกมากเลยมันตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอแพ้เนี่ยรู้สึกว่าอยากซ้อมแล้วอยากเอาใหม่ มันก็เนี่ยสู้กับใจตัวเอง ก็เลยบอกว่าฟันดาบเนี่ยมันฝึกทั้งแบบร่างกายแล้วก็จิตใจ การเข้ามาอยู่ในสังคมฟันดาบมันทำให้แบบเป็นพลอยมาทุกวันนี้แล้วพลอยก็แบบชอบตัวเองในทุกวันนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ พลอยเล่นดาบประเภทเซเบอร์ แต่ว่าจริงๆแล้วทุกดาบเนี่ยสามประเภทดาบเนี้ยมีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน ต้องลองเข้าไปสัมผัสของแต่ละดาบเอง แต่ในส่วนของเซเบอร์อ่ะจะเป็นดาบที่ ดูสง่าดูเท่ มีความไว แล้วก็ใช้ความรวดเร็วในการตัดสินใจ แล้วก็แก้เกมในห้วงวินาทีสั้นๆค่ะ ซึ่งมันทำให้ตื่นเต้นแล้วก็มีเสน่ห์มากค่ะ เป้าหมายของพลอยในตอนนี้ก็เนื่องจากว่าซีเกมจะมีจัดอีก ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพก็อยากจะเล่นอีกปีหนึ่งแล้วก็ จะทำให้เต็มที่หวังว่าจะได้เหรียญทองทั้งบุคคลแล้วก็ทีมค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะพัฒนาน้องๆไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะให้ฟันดาบประเทศไทยเนี่ยเฟื่องฟูขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ inspiration ให้กับเด็กๆที่สนใจมันก็ เอ๊ะอะไรแขนปึ้งปึ้ง โอเค กีฬาเนี้ยได้เล่นแล้วจะรู้สึกว่ามีเสน่ห์มาก ตอนแรกๆอาจจะงงๆ อาจจะแบบมันเล่นอะไรกันมองไม่เห็นเลย แต่ว่าถ้าลองได้มาสัมผัสรับรองว่าติดใจค่ะ
เปรียบดังเข็มวินาทีที่ไม่ยอมหยุด ฉันต้องเดินต่อไป สู่เป้า